พี่เว
เวย์ก็ใช่ไงเมย์มายัง ยัง ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง เรื่องโส ทอง
วันนี้อยู่ยาวใช่ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
ยันดึกเลยอ่ะวันเนี้ย
เดี๋ยวกลับก่อน
อาหารที่ไปก่อน
ป้ามารับกลับก่อน
อีกทีคือ2 ทุ่มครึ่ง
ทิ้งระยะยาวมาก
ป้ารถมาแล้วขับรถดีกว่า
เอาจริงเหรอ
4 โมงเลย
คันเล็กเหรอ
นะ
ป้ามาก็จะได้ขับเอง
แล้วใบขับขี่ทำยังเที่ยวที่แล้วอ่ะนั่น
หนูว่าเขาไม่ค่อยเช็คมั้ง
น่ะโอเค ถ้าเราขับไม่ผิดไม่อะไรโอเค
เอาคนใหม่ละ
กินมันไม่เหรอ
พี่เอ๋เสียใจไม่รู้
เพราะว่าหนูไม่รู้สิหนูรู้สึกว่าอยู่กรุงเทพเขาไม่ค่อย จ้า ขอบคุณค่ะ
ลองแล้วลองแล้วเหลือแค่เดียว ไม่ใส่ไง ผู้ชายก็เชียร์โค้ช
ไม่เอา
อ๋อ ใช่ป้ารถมาด้วยเหรอเดี๋ยวจะถึงแล้วค่ะ
เล่นสอน โอ้หลายคน คือถ้าเอาเรื่องร้องดีร้องดีทุกคน
พี่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้หรอกมัน
แต่ละคนมี
ตอนนี้กลับไปเหรอคะ
โอเค
แต่มา
เก่งเยอะ
นะ
ถ่ายตอนนี้จะได้ไม่ต้องถ่ายตอนกลางคืนแล้ว
ติด
ผี
อ่าใช่ค่ะ
ไม่เอาที่ชาร์จมาล่ะมีเอามาอยู่แล้วชัวร์
ต้องไงอีกเยอะตอนนี้
สวัสดีครับ
ของคุณตอน2 ทุ่มเสร็จใช่ไหม
ใช่ ก็มีแอปพี่นัทใช่ไหมมีโซ่ มีบอส
เดี๋ยวนี้น่าดูมาก
โซ่บอสปู แล้วยังมีพี่เต๋าอีกสักคนนะ
โอ้ครบเลย ครบเลย โอเค